สวัสดีค่ะน้าหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของน้าหน่อยเนาะค่ะ เพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นผู้หนึ่งค่ะ
ค่ะ
ก็บ่ได้มาติดตามเพิ่น
ค่ะ
ถึงเติบเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มื้อนี้ก็มาถามไทยเพิ่นว่าเพิ่นฝัน เรื่องราวความฝันของน้าหน่อยฝันว่าจังไดเล่าเรื่องความฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านรับชมรับฟังเลยค่ะน้าหน่อยค่ะ
ค่ะ ฝันว่า ฝันเห็นผู้บ่าวเก่า
ฝันเห็นผู้บ่าวเก่า
ค่ะ
ค่ะ
บ้านจังไดต่อน้าหน่อย
ฝันว่าจากไปใส่ดอกทางนี้ว่าเมื่อบ้านล่ะ ไปพ่อเพิ่นอยู่ทางกันแยกมันมีสิมีแยกสามแยกนะ พ่ออยู่แยกเพิ่นว่าเพิ่นถามว่าไปไสล่ะ ไปไสก็สิไปหน้าไปหยังนี่ล่ะ เพิ่นเว้านั่นนะแต่ว่าในโตน่ะสิเมื่อบ้าน
ค่ะ
แต่ว่าตอบเขาว่าสิไปหน้า
บ่ได้ว่ากลับบ้าน
บ่
ตอบว่าไปหน้า
แม่น บ้านนี้เพิ่นก็ถามแค่นั้นล่ะเพิ่นก็แนมบาดแนมจนว่าสุดแสงหูแสงตา
แนมเบิ่ง
อืม
แบบว่าความในใจนั่นเพิ่นยังสนใจอยู่เพิ่นจ้องก็ฮู้อยู่ว่าเพิ่นจ้องแม่นบ่
แม่นก็ฮู้อยู่ว่าเพิ่นแนม
แนมนำก้น
ค่ะ
แม่น
อืมค่ะ ไปจั่งใดต่ออีกบาด
ก็สุดแค่นี้ ความฝันน่ะ
อืม ไปเห็นเพิ่นเพิ่นถามบ่คะ
เพิ่นก็ถามว่าไปไสเพิ่นว่า
โอ้
เพิ่นถามก่อน
เพิ่นถามก่อน
บัดนี้ก็ได้เว้ากันกับเพิ่นอยู่
ก็เว้าอยู่ก็เว้าว่าก็ตอบเพิ่นว่าสิไปนา
อืม แต่ว่าบ่ได้ไปนา
แต่ว่าบ่ได้ไปนา
บ้านนี้ความฝันนั่นคิดว่าเจ้าของนั่นยังเป็นสาวอยู่บ่หรือว่า เจ้าของนี่ เฒ่าคือเดียวนี่นะ
ในความฝันน่ะบ่
ค่ะ
คิดว่า ส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยว
คือ
อืม
นี้ล่ะ
ค่ะก็เลยเป็นมาบ่สนใจเพิ่นเนาะ
แม่น
แต่ว่าเพิ่นหักสนใจอยู่
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็อยู่บ้านเดียวกันบ่กับน้าน้อย
ก็อยู่บ้านเดียวกันนั่นล่ะ
เพิ่นก็มีลูกมีเมียไปแล้ว
แม่น
อืมค่ะ เพิ่นยังอยู่บ่ ยังมีชีวิตอยู่บ่อ๋อ
เพิ่นตายแล้วตายแต่เหิง
เสียชีวิตโดนแล้ว
โดนแล้ว
แต่ว่าบ่เคยฝันเห็นจักเทื่อ
บ่
เพิ่งมาฝันเห็นนี่
กำลังฝันเห็น
ฝันเห็นผู้บ่าวเก่าเนาะ
แต่
บาด
ว่าน้าน้อยนี่ คิดว่าสิเป็นเด็กตัวเก่าบ่คือจังได
คิดว่าโตเก่าต้องมาล่ะจักโต
ติดตัวเก่ามานำ
แม่น
อืม ค่ะ มา
เพราะว่ากะพ่อผู้ว่าเก่าเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็ถามขึ้นก่อนทั้งที่เพิ่นเป็นผีแม่นบ่
แม่น
บานในความฝันนั่นคิดว่าเพิ่นเป็นผีบ่
ก็คิดว่าเพิ่นตายแล้ว
ก็รู้อยู่ว่าตายแล้ว
อืม
ค่ะ บัดนี้ก็ตื่นเลยบ่น้าน้อย
ก็ตื่นก็แจ้งไหม
อ๋อ
<chuckles>
ค่ะ บัดนี้เพิ่นเสียชีวิตนี่ เสียชีวิตตอนเพิ่นอายุจักปีน้อค่ะ
ประมาณ40 41นี่ละเออ
อืม
แต่
40 41
แม่น
อยู่ในช่วงอายุนี้เนาะ
แม่น
อ๋อค่ะเพิ่นเสียชีวิตด้วยโรคไข้เจ็บนี่บ่คะ
บ่คือจังว่า อัน มื่นห้องน้ำบ่
โอ้
มันเอาพื้น
เมินน็อก โอ้คล้ายๆว่าตายแบบตายโหงเลยเนาะ
อืม
ตายแบบบ่ได้ตายไข้ตายเจ็บเนาะ
อืม
อ๋อค่ะ
ซ้ำมาน้าน้อยฝันเห็นผีตายโหงเนาะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าบ่ได้ป่วย
ฝันเห็น ค่ะเพราะว่าเพิ่นตายด้วยอุบัติเหตุเนาะน้าน้อยเนาะ
แม่น
บ่เคยฝันเห็นจักเทื่อเพิ่งมาฝันเห็น
บ่
คันตายแบบนี้เราก็เอิ้นว่าตายโหงเนาะ
อืมตายโหง
ตายโหง
ผีตายโหงอืมค่ะ ก็ได้ถามว่าสิไปไส
อืม
สิไปนาแต่ว่าในใจนั่นโอ๊ยบ่ได้ไปนาดอกสิไปในบ้าน
ใน อันความฝันนั่นตั๋วคือสิแม่นตั๋วเขาอันนั้นตั๋วว่าสิไปนาน่ะ
ค่ะ ค่ะ
<chuckles>
ในใจน้าน้อยว่าสิไปไส
ในใจก็สิมาบ้านพี้ล่ะ <chuckles> สิเมือบ้านน่ะนะเว้าง่ายซะ
ค่ะ
ค่ะ
เว้าง่ายๆว่าในความฝันนั่นน้าน้อยนี่คิดย้าน
อืม
ย้านเพิ่นนำไปแม่นบ่โอ้ก็เลยตั๋วไว้
แม่น <chuckles>
อื
ตัวไว้ว่า
บ่อยากเว้า
ม
ไปหน้า
แม่น
เว้าให้มันแล้ว
ค่ะ
อืม
เอาเว้าให้มันแล้ว
ตั๋ว อืตั๋วไปเว้าไปให้มันแล้วให้มันหวิดว่าซั้นซะ
อืม อืม อืม
เพราะว่าในแต่บ่ทันตายมันก็นำเนาะ
โอ
ค่ะ
มันก็นำบาดนี้ในความฝันนั่น
้
ก็คือจังมันสินำนะเว้าง่ายๆซะคือจังสินำคนเฮาเออ <chuckles> แม่นก็เลย
โอ้คือสินำเราตลอดเวลานี่นะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เพราะว่าเพิ่นมักน้าน้อยแรงเพิ่นก็นำไปหั้นไปนี่ก็นำตลอดจั่งซี้
ตั๋ว แม่น แม่น
พอตายแล้วก็ยังมานำ
วางแต่งงานมันก็ยังไป
โอ้
ค่ะ
แต่ตอนมีชีวิตอยู่
ไอ้ผู้แข่ง
อืม
นี่ไปไร่ไปนาจั่งซี้เพิ่นก็นำไปคุย
นำ แต่เข้าพ่อขวัญแต่แต่งงานมันก็ยังไปนำ
ไปผู้แข่งไปผู้แข่งอ่ะ
โอ
ผูกแขน้บ่
ให้ผู้แข่งเนี่ยมือสุดท้ายมันว่า
โอ้ยค่ะเว้ามาขนคิง
ก็
อืม
ลุกเนาะ
แสดงว่าผู้ว่าวเก่านี่ก็สิมักบ่หลงบ่ลืมเนาะ
ค่ะ ขนาดตายก็ยังมาหาเนาะเว้ามาขนคิงลุก
อืม
ฮะ
โอ้ยค่ะ
เพราะว่า
บาดนี้ขออนุญาตถามน้าน้อยจักหน่อยเนาะ อันตอนที่ผูกแขนแต่งงานตอนที่เพิ่นมีชีวิตอยู่น้าน้อยแต่งงานนี่เพิ่นก็มาผูกแขน
แม่น
เสียชีวิตนั่นพอแต่งงานไปโดนแล้วบ่เพิ่นจั่งเสียชีวิตหรือเลาะๆกัน
โดนเติบ
โอ้โดนเติบอยู่
จนบ่
แม่น
เอาเมียเว้ย
โอ
อืม้
อืม
ค่ะจนเพิ่นมี
เอาเมีย
จนเพิ่
ครอบครัวไป
จนบ่ได้ลูก
นเอาเมียเอาหยัง
แล้วอ๋
เอาอีง้อ
อืม
อค่ะๆ แต่ว่าก็แปลกเนาะ
ค่ะ
เลิกรากันไปตั้งโดนตั้งนานเนาะแต่ว่าอยู่ดีๆก็มาฝันเห็น
อืม ก็ยังว่ากำลังฝันเห็นนี่ล่ะ
ค่ะ ก็บ่แน่เดะ
เทื่อก็บ่ฝันดอก
ค่ะ
อายุเนาะ
อืม
อายุเพิ่นสำคัญอยู่เดะ
ค่ะ แต่ว่าอายุน้าหน่อยจักปีเนาะ
เดี๋ยวนี้50
โอ้ย 50 ปีเนาะ
ค่ะ 50ค่ะ
คล้ายๆว่าเพิ่นนำน้าน้อยบ่วางอายุน้าน้อยนี่ก็สำคัญเดะเนาะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แบบว่ากระจ่องเนาะ
อืม
จ้องจะไปนำสิไปนาก็สิไปนำ
อืม
จนในความฝันน้าน้อยนี่ ได้ตั๋วไว้ว่าซั่นซะ
ได้ตัวไว้
เรื่องว่า
ค่ะ
ตัวไว้ว่าเป็นหน้าเนาะ
มันจ้องเบิ่ง
ค่ะ
มันนึกแต่ว่าจะถือผู้เคยเป็น ถูกเป็นสาวกันมันก็สิคิดจังซี่นะมันต้องเบิ่งคัก
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเป็นผี
ค่ะ
อืม
ตายโหงเนาะ
ค่ะ
บัดเรื่องนี้ล่ะกูเป็นผีล่ะ มันอยู่คนละโลกล่ะมันก็สิคิดนะ
ค่ะ ค่ะ ในความฝันนั้นย่างนำก้นบ่น้าน้อย
อืม
บ่เพิ่นก็ยื
ยืนแนมเลย
นแนมอยู่เดะแนมแบบอันนี้เด้บ่แม่นแบบว่าสิ อันธรรมดาเด้ยืนแนมจ้อง
จ้อง
เร่งใส่เลย
อืม
ตาไสบ่
บ่
แต่ว่าจ้อง
ถ้าแม่นยังเป็นคนก็คือสินำเนาะ
อืม เออ
ก็จนได้ตั๋วไว้พู้นล่ะอ๋อ
แม่น
ค่ะๆ
เมื่อก่อนมันก็สิคือว่ากูก็เป็นผีล่ะ กูสินำเขาบ่ได้ นะเออ
ค่ะ อื
คิดว่าบ่ทันไปไสนะตาย
ม โอ้ค่ะ
คนผู้นี้
ค่ะ
ยังวนเวียนอยู่อยู่
แม่น
โอ้ ค่ะๆๆน้าน้อยก็บ่เคยฝันจักเทื่อ
บ่เคยจักเทื่อ
แต่ว่าอยู่ดีๆก็มาฝันเห็นได้ผ่านไปแถวนั้นบ่หม้องเพิ่นอยู่เพิ่นเซาผ่านไปบ่
แม่น ผ่านอยู่มื้อนั้น
โอ้
ก็ผ่านอยู่ผ่านหน้าเรือนเพิ่นนั่นล่ะ
มื้อนั้นได้กายไปอยู่โอ
แต่ว่าน้าน้อยก็บ่ได้คิดหยังแม่นบ่
้ อื
บ่
บ่ได้คิดเห็นว่าเป็นผู้บ่าวเก่าบ่ได้
ม
บ่
คิดเลย
ค่ะ
บ่ได้คิด
แต่ว่ามาฝันเนาะ
แม่น
ค่ะ
บางครั้งเพิ่นเป็นผีอาจสิเห็นความเคลื่อนไหวว่าแบบว่าเฮาย่างผ่านเรือนเนาะ
ค่ะ
อืม
ก็บ่แน่แนวผีตายโหงเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าที่แน่ๆนี่น้าน้อยนี่
อืม
อายุน้าน้อยกับอายุผู้ที่เสียชีวิตน้าน้อยมักตัวใดแฮง
ก็คิดว่าอั่นอายุอั่น เจ้าของนี่ล่ะ
อายุน้าน้อยเนาะ
อืม
50 ปีเนาะอ๋อ
เพราะว่า 50 แม่น
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าก็สำคัญเดะเนาะน้าน้อยเนาะ
อืม
ผีตายโหงนี่จั่งใดก็มีศูนย์คักล่ะ
แม่น
ค่ะ
เอาศูนย์ใส่ทางหน้าก็ได้เนาะน้าน้อยเนาะใส่ทางหน้าอายุน้าน้อยหรือว่าใส่
อืม
ทางหน้าของผู้เพิ่นเสียชีวิตก็ได้เนาะ
อืม
ค่ะ เอา อายุผู้เพิ่นเสียชีวิตนี่41 40ปีย่าง41อ๋อน้าน้อยนี่ก็50ปี
แม่น
ค่ะบ้านเลขที่น้าน้อยเท่าใดน้อค่ะ
บ้านเลขที่อั่นเดี๋ยวนี้ก็159
โอ้159เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ เรื่องเล่าวความฝันของน้าน้อยมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
ก็เท่านี้ล่ะก็
ค่ะ
ค่ะ
ฝันก็แค่นี้
ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะน้าน้อยขอบคุณค่ะจ้า
ขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของน้าน้อยเนาะค่ะเนาะ4041ค่ะท่านผู้ชมเป็นอายุของคนตายเนาะค่ะเนาะอายุน้าน้อยเองนี่50ปีค่ะท่านผู้ชมเลข3โตวก็041 040เนาะค่ะเนาะ50นี่น้าน้อยเพิ่นว่าเพิ่นเน้นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเพิ่นมักแฮงกว่าหมู่ค่ะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของน้าน้อยเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องเนาะค่ะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ เพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางความฝันดีๆค่ะท่านผู้ชมคันมีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ สุดท้ายนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ